COVID 19 เมื่อเป็นแล้วเป็นซ้ำได้อีกหรือไม่ เราคงเคยได้ยินข่าวผู้ป่วยที่เป็น COVID 19 หายป่วยแล้วกลับมาเป็นซ้ำอีก ข่าวนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เป็นความจริงครับ แต่โอกาสที่จะเกิดแบบนี้มีน้อยมาก COVID 19 เกิดจากไวรัสสายพันธุ์โคโรนา คล้ายๆกับไวรัสไข้หวัดใหญ่ครับ เมื่อร่างกายเราติดเชื้อและหายแล้วก็จะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาทำให้เราไม่เป็นซ้ำ แต่อย่างไรก็ตามไวรัสเป็นเชื้อโรคที่มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์และกลายพันธุ์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าเราไปพบกับเชื้อที่เป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ไปแล้ว ก็มีโอกาสอีกที่เราจะติดเชื้อได้อีกครั้งหนึ่งครับ จึงขอแนะนำให้ทุกท่านทั้งที่เคยป่วยแล้วและยังไม่เคยป่วย ดูแลรักษาตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการออกไปในที่ชุมชนโดยไม่จำเป็นนะครับ หากมีอาการป่วยหรือข้อสงสัยไม่แน่ใจอย่างไร สามารถที่จะพบและปรึกษากับแพทย์ได้ตลอดเวลาครับ